อารยธรรมมายา ความก้าวหน้าและปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ เมื่อเรากล่าวถึงอารยธรรมโบราณ ความคิดแรกอาจผุดขึ้นมาในใจคือ อียิปต์โบราณ เมโสโปเตเมีย หรือกรีกโบราณ แต่มีอีกหนึ่งอารยธรรมที่ส่องประกายเจิดจรัสท่ามกลางป่าฝนเขตร้อนของอเมริกากลาง นั่นคือ อารยธรรมมายา พวกเขาไม่ใช่เพียงผู้สร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นนักคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และนักการเขียนอักษรโบราณผู้ชาญฉลาด ทว่าเบื้องหลังความรุ่งโรจน์นั้น กลับซ่อนเร้นด้วยปริศนาที่ยังคงท้าทายนักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีมาจนถึงทุกวันนี้ ภูมิหลังของอารยธรรมมายานั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง ย้อนกลับไปกว่า 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ชนเผ่ามายาเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นในภูมิภาคที่ปัจจุบัน คือเม็กซิโกตอนใต้ กัวเตมาลา เบลีส และฮอนดูรัสบางส่วน ในช่วงแรกเริ่ม พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มชนเกษตรกรรมที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย อาศัยการเพาะปลูกพืชหลักอย่างข้าวโพด ซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน ในขณะที่อารยธรรมอื่น ๆ ในโลกกำลังยุคหิน หรือเพิ่งเริ่มต้นยุคสำริด ชาวมายากลับเริ่มพัฒนาแนวคิดที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่หลากหลาย ตั้งแต่ที่ราบสูงอันหนาวเย็น ไปจนถึงที่ราบลุ่มชื้นแฉะ เต็มไปด้วยป่าทึบ ได้หล่อหลอมให้พวกเขามีความเข้าใจในธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง พวกเขาสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงดาว การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล และวัฏจักรของธรรมชาติอย่างพิถีพิถัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาอารยธรรมของพวกเขาต่อไป เหตุการณ์หลักที่บ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์ของอารยธรรมมายา อาจแบ่งออกเป็นหลายช่วงสำคัญ เริ่มตั้งแต่ยุคก่อนคลาสสิก ประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ 250 เป็นช่วงที่เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานถาวร มีการพัฒนาการเกษตรกรรม และเริ่มมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้น มีการสร้างชุมชนขนาดเล็ก และเริ่มมีการค้าขายระหว่างกัน แม้จะยังไม่มีเมืองใหญ่ ๆ หรือสถาปัตยกรรมอันโออา แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการวางรากฐานที่สำคัญ จากนั้นเข้าสู่ยุคคลาสสิก ประมาณคศ 250 ถึงคศ 900 นี่คือยุคทองของอารยธรรมมายาอย่างแท้จริง ในช่วงเวลานี้เองที่เมืองใหญ่ ๆ อันน่าอัศจรรย์ได้ถือกำเนิดขึ้น เช่น ทีเขา ปาเลงเก โคปาน และคาลักมุน เมืองเหล่านี้ไม่ใช่แค่ชุมชน แต่เป็นศูนย์กลางทางการเมือง ศาสนา และเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่ละเมืองมีประชากรกว่าหลายหมื่นคน นักมายาสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่น่าตื่นตาใจ ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดสูงตระหง่านที่สร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือฝังพระศพของกษัตริย์ วิหารที่เต็มไปด้วยภาพแกะสลักอันวิจิตรงดงาม และสนามแข่งขันที่ใช้ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาไม่ได้ใช้ล้อหรือโลหะในการก่อสร้าง แต่ใช้แรงงานมนุษย์และเครื่องมือหินได้อย่างน่าทึ่ง นอกจากความสำเร็จทางสถาปัตยกรรมแล้ว ความก้าวหน้าทางปัญญาของชาวมายาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน พวกเขาได้พัฒนาระบบการเขียนที่ซับซ้อนที่สุดในทวีปอเมริกากลาง ซึ่งเป็นระบบอักษรภาพที่สามารถบันทึกประวัติศาสตร์ ตำนาน และความรู้ต่างๆ ได้อย่างละเอียด อักษรมายาปรากฏอยู่บนจารึกบนหิน บนวัตถุโบราณ และบนหนังสือที่ทำจากเปลือกไม้ที่เรียกว่าโคเด็กซ์ ซึ่งน่าเสียดายที่โคเด็กซ์ส่วนใหญ่ถูกทำลายไปโดยชาวสเปนที่เข้ามาในภายหลัง แต่โคเด็กซ์ที่หลงเหลืออยู่ ก็เป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของอารยธรรมนี้ ในด้านคณิตศาสตร์ ชาวมายาก้าวหน้าอย่างมาก พวกเขาพัฒนาระบบเลขฐาน 20 Vigesimal System ซึ่งแตกต่างจากระบบเลขฐาน 10 ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ที่น่าทึ่งคือ พวกเขารู้จักแนวคิดของศูนย์ Zero มานานก่อนชาวยุโรปเสียอีก การมีแนวคิดเรื่องศูนย์นี้เอง ที่ทำให้เขาสามารถคำนวณตัวเลขที่มีค่ามาก ๆ ได้อย่างแม่นยำ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาการคำนวณทางดาราศาสตร์ ความเชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ของชาวมายาก็เป็นที่ประจักษ์ พวกเขาสามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวศุกร์ และดาวเคราะห์อื่น ๆ ได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่านักดาราศาสตร์ในยุคนั้นของโลกตะวันตก พวกเขาสร้างปฏิทินที่ซับซ้อนและแม่นยำถึง 3 แบบ ได้แก่ ปฏิทินศักดิ์สิทธิ์ โซคิน ซึ่งมี 260 วัน ใช้สำหรับพิธีกรรมทางศาสนา ปฏิทินสุริยะ ฮาอาบ ซึ่งมี 365 วัน ใกล้เคียงกับปฏิทินที่เราใช้ในปัจจุบัน และ Long Count ซึ่งเป็นปฏิทินแบบต่อเนื่องที่ใช้บันทึกช่วงเวลาที่ยาวมากๆ ซึ่งการคำนวณเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในวัฏจักรของเวลา และการผูกชีวิตกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์มายา มักจะเป็นกษัตริย์ อาจาว ซึ่งเป็นบุคคลกึ่งเทพ เป็นผู้นำทางการเมืองและศาสนาที่ทรงอำนาจ กษัตริย์แต่ละพระองค์มักจะมีนามเฉพาะ และมีจารึกที่บันทึกการขึ้นครองราชย์ สงคราม พิธีกรรม และเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ ตัวอย่างเช่น กษัตริย์ ปาคาวผู้ยิ่งใหญ่ ปาคาว the Great แห่งปาเลงเก ผู้ปกครองในช่วงศตวรรษที่ 7 พระองค์เป็นที่รู้จักจากสถาปัตยกรรมอันงดงามที่ทรงโปรดให้สร้างขึ้น รวมถึงสุสานใต้ดินอันลี้ลับ ในวิหารแห่งจารึก Temple of the Inscription ที่ซึ่งค้นพบศพของพระองค์ พร้อมเครื่องบรรณาการอันล้ำค่า อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้ คือ ชาวมายาผู้รู้อักษร scribes หรือนักบวชผู้มีความรู้ พวกเขาคือผู้ที่บันทึกประวัติศาสตร์ ศึกษาดาราศาสตร์ และดูแลความรู้ต่างๆ ของอารยธรรม แม้ชื่อเสียงของพวกเขาอาจไม่ปรากฏชัดเจนเหมือนกษัตริย์ แต่พวกเขาคือเสาหลักที่ค้ำจุนความเจริญทางปัญญาของชาวมายา อย่างไรก็ตาม ความรุ่งเรืองของอารยธรรมมายาไม่ได้คงอยู่ตลอดไป ประมาณศตวรรษที่ 9 หรือ 10 ของคริสตกาลเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการล่มสลายของยุคคลาสสิก Classic Maya Collapse เมืองใหญ่ ๆ ที่เคยรุ่งเรือง กลับถูกทิ้งร้าง ผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐาน เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอารยธรรมมายา นักวิชาการได้เสนอทฤษฎีต่างๆ นานา เช่น ภัยแล้งที่ยาวนานและรุนแรง การทำลายสิ่งแวดล้อมจากการเกษตรที่มากเกินไป สงครามกลางเมืองที่ปะทุขึ้นระหว่างเมืองต่างๆ หรือแม้กระทั่งการระบาดของโรค แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่า ปัจจัยใดเป็นสาเหตุหลัก หรืออาจจะเป็นการผสมผสานของหลายปัจจัย ที่นำไปสู่การล่มสลายนี้ ผลกระทบของอารยธรรมมายาต่อโลกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง แม้เมืองใหญ่ ๆ จะล่มสลายไป แต่วัฒนธรรม ความรู้ และภูมิปัญญาของชาวมายายังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ทายาทของชาวมายายังคงอาศัยอยู่ในภูมิภาคเดิม มีการอนุรักษ์ภาษา วัฒนธรรม และประเพณีบางส่วนไว้ ความรู้ด้านเกษตรกรรมของพวกเขา เช่น การปลูกข้าวโพด การทำระบบชลประทานขนาดเล็ก ก็ยังคงมีความสำคัญในปัจจุบัน นอกจากนี้ การค้นพบอักษรมายา และระบบปฏิทินที่แม่นยำของพวกเขา ได้ท้าทายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับความก้าวหน้าทางปัญญาของอารยธรรมโบราณ แสดงให้เห็นว่าความเจริญทางวิทยาศาสตร์และศิลปะ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในโลกตะวันออก หรือเมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้น การศึกษาอารยธรรมมายา ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์ และความหลากหลายของเส้นทางการพัฒนาอารยธรรม บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมายา นั้นมีค่ามหาศาล ประการแรกคือความสำคัญของการรักษาสมดุลกับธรรมชาติ ชาวมายาอาจประสบปัญหาจากการทำลายสิ่งแวดล้อมมากเกินไป เพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้น การศึกษาประวัติศาสตร์ของพวกเขาจึงเป็นเครื่องเตือนร้ายถึงผลกระทบของการกระทำของเราต่อโลกที่เราอาศัยอยู่ ประการที่ 2 ความก้าวหน้าทางปัญญา และความรู้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวดต่อการพัฒนาของอารยธรรม แต่ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถค้ำจุนอารยธรรมได้ หากปราศจากเสถียรภาพทางการเมืองและสังคม ปัญหาความขัดแย้งภายใน หรือความไม่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความเสื่อมถอยได้เช่นกัน และสุดท้าย ปริศนาที่ยังคงอยู่เกี่ยวกับอารยธรรมมายา เป็นเครื่องเตือนร้ายว่าประวัติศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อน และเรื่องราวที่ยังรอการค้นพบ การศึกษาอดีตไม่ใช่แค่เรียนรู้ข้อเท็จจริง แต่เป็นการตั้งคำถาม การค้นหาคำตอบ และการทำความเข้าใจถึงมรดกที่ตกทอดมาสู่อนาคต อารยธรรมมายาได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้เรา ไม่เพียงแต่ในรูปของสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง แต่ยังรวมถึงภูมิปัญญาที่ยังคงจุดประกายให้เราใคร่ครวญถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเราเอง สิ้นสุดการอ่าน